ติดเชื้อ H. pylori ทานโปรไบโอติกตัวไหนดีคะ H. pylori โปรไบโอติกใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัว main ตัวหลักสูตรร้อยแต่ดูในอาหารมื้อหลักด้วยถ้าเกิดบอกว่าเราสู้ยาหมอไม่ไหวแสดงว่างบประมาณเราจำกัดฉะนั้นอย่างแรกครับคุณเตรียมเงินวันละ10 บาท เตรียมเงินวันละ10 บาทไปตลาด คุณไปซื้อกระเจี๊ยบเขียว ถ้าเกิดอย่างของตลาดบ้านผมนะ10 บาทเนี่ยจะได้กระเจี๊ยบเขียวประมาณ2ขีด200 กรัมนะครับอี200 กรัมเนี่ย สามารถแบ่งกินได้ประมาณ2 วัน นะ สำหรับบางคนอาจจะมากกว่านั้นนะแต่สำหรับผมเนี่ยผมกินวันละขีดผมกินเยอะหน่อยผมชอบกินนะครับ เอากระเจี๊ยบเขียวมาลวก นะมาลวก นะเอาตั้งน้ำให้เดือดโยนกระเจี๊ยบเขียวลงไปวึ่มนับ1ถึง30แล้วเอาขึ้นมานอกน้ำเย็นจบ แล้วเสร็จแล้วคุณมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเป็นแว่นๆมื้อหนึ่งเนี่ยคุณก็กินสักประมาณ3ฝักก็ได้ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเป็นแว่นๆนะครับมันจะได้เคี้ยวง่ายๆนะแล้วเสร็จแล้วในมื้ออาหารของคุณเนี่ยคุณซัดกระเจี๊ยบเขียวไว้ก่อนเลย นะกินทุกมื้อได้เลย นะ ถ้าเกิดจะให้อร่อยรื่นรมหน่อยคุณอาจจะเหยาะโชยุไปสักหน่อยนึงถ้าเกิดมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยถูกปากสักเท่าไหร่มายองเนสขอให้เป็นมายองเนสแบบ clean ๆหน่อยมายองเนสเนี่ยกินได้นะเพราะมายองเนสเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบเป็นแบบธรรมชาติจริงๆนะมายองเนสคือใช้ไข่แดงใช้ extra virgin olive oil ซึ่ง olive oil ของดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใช้ vinegar นะครับหรือถ้าเกิดใครที่สะดวกทำเองคุณทำมายองเนสเองก็ได้นะเอาเนี่ยตามสูตรที่ผมบอกนะใช้ไข่สักประมาณ4ลูกก็ได้ไข่แดงนะไข่แดงนะแล้วก็ น้ำมันมะกอกแบบ extra virgin นะครับแล้วก็ใช้ apple cider vinegar ก็ได้ACV อ่ะเนี่ย3อย่างนี้แล้วก็อาจจะใส่เกลือชมพูไปนิดนึงปรุงรสด้วยพริกไทยหรือใบไทม์หรือออริกาโนแล้วแต่คุณเลยแล้วคุณก็ปั่นเลยเดี๋ยวนี้มันจะมีพวก food processor เนาะไอ้ที่ปั่นๆเนี่ยปั่นไปเลยคุณจะได้เป็นมายองเนสที่เนียนๆอร่อยดีต่อสุขภาพคุณเอามายองเนสเหล่านี้นะครับมาใส่ในกระเจี๊ยบเขียวที่ผมบอกเนี่ยนะแล้วหยอดโชยุไปหน่อยจะกินง่ายและอร่อยขึ้นเยอะ ในมื้อแรกกิน ในมื้ออาหารเนี่ยกินไอ้ตัวนี้ไปก่อนครับ เนี่ยคือตัวที่ยับยั้ง H. pylori ชั้นดีเลย เพราะว่าในกระเจี๊ยบเขียวนะ เขาจะมีระบบหลายระบบมากเลยเห็นไหมข้างนอกเขียวๆคือไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำคอยขัดสีฉวีวรรณทำความสะอาดลำไส้ ไอตัวเมือกๆของมันเนี่ยนอกจากที่จะเป็น soluble fiber ทำช่วยในเรื่องของการขับถ่ายแล้วนะครับเขายังยับยั้งการเจริญเติบโตของ H. pylori ด้วย ไอ้เมือกๆเนี่ยและที่สำคัญคนติด H. pylori เนี่ยมันจะแสบร้อนท้องง่ายพอเวลามันแสบร้อนท้องง่ายอีเมือกๆพวกนี้จะเป็นเหมือนผ้าปิดแผลที่ทำให้แสบร้อนท้อง นอกจากนี้ในกระเจี๊ยบเขียวเม็ดของมันใครที่เคยกัดเม็ดของกระเจี๊ยบเขียวมันจะมีความฝาดอีความฝาดตรงนี้มีเทนนินเทนนินมีฤทธิ์ในการที่จะยับยั้งเชื้อด้วยเช่นกันและที่สำคัญช่วยสมานแผลลดการอักเสบทั้งในกระเพาะและลำไส้ตลอดทางเดินอาหารเห็นไหม ใช้เงินวันละ10 บาท กระเจี๊ยบเขียวคือหนึ่งในนั้นที่ควรจะต้องกิน อีกตัวหนึ่ง ขมิ้นชัน ขมิ้นชันจะกินเป็นแบบสด กินเป็นแบบแคปซูล กินเป็นแบบชงน้ำก็ได้แล้วแต่ ขมิ้นชันเนี่ยผมแนะนำให้กินหลังอาหารนะ เพราะว่าขมิ้นชันเนี่ยประสิทธิภาพของมันจะดีที่สุดเลยคือมันต้องมีไขมัน ขมิ้นชันมันจะมีทั้งสองขั้วทั้งละลายน้ำและไม่ละลายน้ำนะครับอีพวกวิตามิน E หรือกิวคูมินอยของมันเนี่ยที่อยู่ ในขมิ้นชันที่มันช่วยในการ สมานแผลและการอักเสบเนี่ยนะครับเขาจะละลายได้ดีในไขมันนะครับเราก็กินหลังอาหารเนี่ยอย่างเนี้ยเรากินมายองเนสเข้าไปมายองเนสมีน้ำมันมะกอกเป็นไขมันที่ดีใช่ไหมมันก็จะละลายเอาไอ้พวกดึงประสิทธิภาพของไอ้พวกขมิ้นชันออกไปใช้ได้ดีด้วยนะก็จะช่วยยับยั้ง H. pylori ด้วยแถมช่วยลดการอักเสบในร่างกายด้วย มีอะไรอีกยังไม่หมดยาหอม ยาหอมก็กินได้ ยาหอมมีสมุนไพรในกลุ่มของพวกชะเอม พวกอบเชยยวนอะไรพวกนี้นะครับ เหล่านี้ยับยั้ง H. pylori ได้เช่นกัน มีอีก โสมแดง ตระกูลพวกที่มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นสมุนไพร กลุ่ม adaptogen นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ขมิ้นชันก็ใช่นะ adaptogen นะครับ มีโสมแดง ขิง กระชาย กระเทียมเนี่ยเหล่านี้เป็น adaptogen ยับยั้ง H. pylori ได้ทั้งสิ้นเลย อาจจะไม่มากไม่มาย แต่ถ้าเกิดเราใช้หลาย ๆ อย่างรวมกัน มันก็ช่วยเสริมได้ นะครับฉะนั้นตามที่ผมบอกตัวหลักโปรไบโอติกตัวนี้เอาไปยึดหัวหาดใช้ไบโอคอรอยยึดหัวหาด ส่วนที่เหลือคุณจะกินเสริมจากอาหารหรือใช้เป็นอาหารเสริมก็ได้ ใช้ชีวิตแบบเข้าใจกินเท่าที่จำเป็น เสริมในส่วนที่ขาด เสริมมันคือเอามาทดแทนในส่วนที่ขาด ฉะนั้นเราก็ทำในมื้อหลักให้มันดีที่สุดก่อน ที่สำคัญ H. pylori ไม่ชอบความร้อน ฉะนั้นเน้นดื่มน้ำอุ่นนะครับ หลีกเลี่ยงน้ำเย็น ลดอาหารที่มันเย็นๆไอศครีมหยุดนะครับ แล้วก็ในการฟื้นฟูของร่างกายเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือการพักผ่อน ฉะนั้นพักผ่อนให้ดี H. pylori จะไม่มาย่ำกรายกับคุณ นะ